กลับมาพบกันอีกครั้งในวันนี้ เรามีเรื่องเล่าหรือตำนานแบบไหนมานำเสนอ เชิญมารับชมกันได้เลยครับ เพื่อนๆช่วยกดติดตาม กดไลค์และกดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อให้ทีมงานมีกำลังใจทำคลิปต่อไป ขอบคุณมากครับ พระสมเด็จสุคโตหลวงปู่เฮียงวัดอรัญญิกาวาสหรือวัดป่า หลังยันสุคโตปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด พระสมเด็จสุคโตหรือพระสุคโต วัดอรัญญิกาวาสหรือวัดป่าจังหวัดชลบุรี พระเครื่องเป็นลักษณะเนื้อผงคลุกรัก มีรูปทรงลักษณะสี่เหลี่ยม ด้านหน้าพระเครื่องเป็นรูปพระพุทธเจ้า รูปแบบลักษณะปางมารวิชัยปางชนะมารหรือปางสะดุ้งมาร ด้านหลังพระเครื่องเป็นรูปอักขระยันสุคโต พุทธคุณโดดเด่นด้านแคล้วคลาดนิรันตราย ป้องกันศัตรูหมู่มารที่เข้ามาทำร้าย เป็นเมตตามหาเสน่ห์มีโชคลาภค้าขาย ตามแบบสายวัดป่าหรือวัดอรัญญิกาวาส ดังคำกล่าวขวัญของคนชลบุรี อยากรวยให้ไปวัดป่า อยากเหนียวให้ไปวัดอ่าง การจัดสร้างพระเครื่องถูกต้องตามตำราโบราณ มีพระเกจิอาจารย์ที่ทรงพุทธาคมแก่กล้าปลุกเสก จัดได้ว่าเป็นพระเครื่องที่มีพุทธคุณสูงของประเทศไทย พระสมเด็จสุคโตหลวงปู่เฮียง วัดอรัญญิกาวาสหรือวัดป่า ท่านสร้างถวายให้สมเด็จพระมหาวีระวงศ์จวน วัดมกุฏกษัตริยาราม พระเครื่องพิมพ์นี้ แต่เดิมเป็นพิมพ์พระเครื่อง ของท่านเจ้าคุณพระวินัยมุนี วัดมกุฏกษัตริยาราม ท่านเป็นพระอาจารย์ที่สั่งสอน สมเด็จพระมหาวีระวงศ์จวน รูปแบบเดิมสร้างขึ้นเป็นเนื้อผงว่านยา สมเด็จพระมหาวีระวงศ์จวน ท่านนำพิมพ์พระสุคโตมาถวาย ให้หลวงปู่เฮียงจัดสร้างในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เมื่อสร้างเสร็จแล้ว ได้นำขึ้นทูลเกล้าในหลวง พร้อมกับพระปิดตาสองหน้าบรรจุกริ่ง หลังยันอุพุทโธ และเหรียญอรหัง เมื่อวันที่ ห้า เดือนมกราคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย ณ วัดมกุฏกษัตริยาราม พระวรพรตปัญญาจารย์ หลวงปู่เฮียงปุณณัตฉันโท วัดอรัญญิกาวาสจังหวัดชลบุรี วัดอรัญญิกาวาสหรือวัดป่า ตำบลบ้านสวน อำเภอเมือง จังหวัดชลบุรี ผู้คนในจังหวัดชลบุรีต่างรู้จักกันดี ในอดีตวัดแห่งนี้เคยมีพระเกจิอาจารย์ คือพระวรพรตปัญญาจารย์ หรือหลวงปู่เฮียงปุณณัตฉันโท อดีตเจ้าอาวาสวัดอรัญญิกาวาส หรือวัดป่าอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี พระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังของเมืองชลบุรี ผู้เป็นเจ้าอาราม ปกครองคณะสงฆ์แห่งนี้ ท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ผู้ได้รับสืบทอด ตำราการสร้างพระเครื่องพิมพ์พระปิดตา จากพระเกจิอาจารย์ชื่อดังหลายรูป ที่เป็นระดับตำนานของเมืองชลบุรี ทั้งเนื้อผงพุทธคุณ เนื้อผงกะลา และเนื้อผงคลุกรัก ท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ที่ถูกยกย่อง ให้เป็นห้าเสือเมืองชลบุรีรุ่นที่สอง ห้าเสือเมืองชลบุรีรุ่นที่สอง ประกอบไปด้วยพระเกจิอาจารย์ดังนี้ หนึ่ง พระวรพรตปัญญาจารย์ หลวงปู่เฮียงปุณณัตฉันโท วัดอรัญญิกาวาสจังหวัดชลบุรี สอง พระวิสุทธิสมาจารย์ หลวงปู่ศรีพรหมโชติ วัดอ่างศิลาจังหวัดชลบุรี สาม หลวงพ่อปานพุทธรักขิโต วัดเครือวันจังหวัดชลบุรี สี่ พระครูไพศาลวิสุทธิคุณ หลวงพ่อสำลีญาณสุทโธ วัดห้วยยางจังหวัดชลบุรี ห้า พระครูอุดมวิชากร หลวงปู่เหมือนอินทโชโต วัดกำแพงจังหวัดชลบุรี ส่วนห้าเสือเมืองชลบุรีรุ่นแรก ประกอบไปด้วยพระเกจิอาจารย์ดังนี้ หนึ่ง หลวงพ่อแก้ววัดเครือวัน จังหวัดชลบุรี สอง หลวงปู่ผู้วัดนอก จังหวัดชลบุรี สาม หลวงพ่อโตวัดเนินสุทธาวาส จังหวัดชลบุรี สี่ หลวงพ่อครีบวัดสมถะ จังหวัดชลบุรี ห้า หลวงปู่เจียมวัดกำแพง จังหวัดชลบุรี ประวัติพระวรพรตปัญญาจารย์ หลวงปู่เฮียงปุณณัตฉันโท วัดอรัญญิกาวาส ท่านมีนามเดิมว่ากิมเฮียงนาคไพบูลย์ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที ตรงกับวันพฤหัสบดี เดือนยี่แรมสองค่ำปีจอ ที่ตำบลนาป่า อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี โยมบิดาชื่อ เร่งเซง เป็นคนเชื้อสายจีน โยมมารดาชื่อ นางผัน มีพี่น้องร่วมกันเจ็ดคน เมื่อเจริญวัยอายุได้เก้าขวบ โยมมารดาได้พาไปฝากเรียนหนังสือกับ หลวงพ่อเสงเจ้าอาวาสวัดหนองไม้แดง หรือพระวินัยธรเสงวัดราชสโมสร อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี ต่อมาพระวินัยธรเสงได้มรณภาพ จึงเลิกเรียนและกลับไปอยู่บ้านช่วยบิดามารดา ประกอบอาชีพตามวิสัยที่กระทำได้ เมื่ออายุ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ท่านได้ไปสมัครเป็นตำรวจภูธร ปลดประจำการเมื่ออายุ ยี่สิบสอง ปี เป็นเพียงกองหนุนชั้นที่หนึ่ง ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ ร้อยหกสิบสาม เมื่ออายุได้ ยี่สิบสาม ปี ท่านได้เข้าพิธีอุปสมบทเป็นพระภิกษุตามประเพณี ณ พัทธสีมาวัดอรัญญิกาวาส เมื่อวันที่ สิบห้า เดือนกรกฎาคมปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ พระเขมาทัสสีชลธีสมานะคุณ หลวงปู่เอี่ยมเมคิโยวัดเขาบางทราย เป็นพระอุปัชฌาย์ พระวินัยธรรม หลวงพ่อเภาวัดเขาบางทราย เป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระประหลัดธรรมสาร หลวงพ่อชื่นธรรมสาโร วัดอรัญญิกาวาส เป็นพระอนุสาวนาจารย์ ได้รับฉายาทางธรรมชื่อ ปุณณฉันโท มีความหมายว่า ผู้มีความพอใจอันเต็มเปี่ยม ภายหลังจากได้รับการอุปสมบท ท่านมีอุปนิสัยสนใจด้านวิทยาคม ได้ไปฝากตัวเป็นศิษย์ของ พระครูธรรมสารอภินันท์ หลวงพ่อแดงวัดใหญ่อินทรารามจังหวัดชลบุรี พระเกจิอาจารย์ชาวเขมรเมืองพระตะบอง ที่มาจำพรรษาอยู่ที่วัดใหญ่อินทราราม อย่างยาวนานถึง ห้าสิบสาม ปี เป็นพระเถระที่ทรงวิทยาคุณในทางสมถะ มีวาจาสิทธิ์ เป็นที่เคารพยำเกรง คณะศิษยานุศิษย์ต่างเล่าขานตลอดมาจนถึงปัจจุบัน หลวงปู่เฮียงท่านเป็นพระภิกษุที่ขยันหาความรู้ ได้ร่ำเรียนสัพพวิชามากมาย จากพระเกจิอาจารย์หลายท่านในยุคนั้น ท่านยังได้เก็บและสะสมผงพุทธคุณ ของพระเกจิอาจารย์ท่านต่างๆเอาไว้อีกด้วย ลำดับงานปกครองคณะสงฆ์ของหลวงปู่เฮียง พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด เป็นเจ้าอาวาส วัดอรัญญิกาวาส พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม เป็นเจ้าคณะแขวงบางละมุง และเป็นพระอุปัชฌาย์ในคณะธรรมยุต พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก เป็นผู้ช่วยเจ้าคณะธรรมยุต อำเภอจังหวัดชลบุรี ลำดับสมณศักดิ์คณะสงฆ์ของหลวงปู่เฮียง พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า เป็นพระครูสัญญาบัตร ในราชทินนาม พระครูวรพรตศีลขันธ์ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด เป็นพระราชาคณะชั้นสามัญ ฝ่ายวิปัสสนาธุระ ในราชทินนาม พระวรพรตปัญญาจารย์ หลวงปู่เฮียงท่านเป็นพระอุปัชฌาย์ที่ให้การอุปสมบทมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ท่านมีส่วนร่วมสนับสนุนการศึกษา ของพระภิกษุ สามเณร และชาวบ้านในชุมชน ด้วยการก่อสร้างโรงเรียนประชาบาล ที่เป็นโรงเรียนมัธยมต้นภายในวัดอรัญญิกาวาส หลวงปู่เฮียงได้พัฒนาทั้งด้านการศึกษา และเสนาสนะให้เจริญรุ่งเรือง นับได้ว่าวัดป่าหรือวัดอรัญญิกาวาสแห่งนี้ เจริญรุ่งเรืองด้วยอำนาจบารมีของท่าน วัตถุมงคลและพระเครื่องที่ท่านสร้างสรรค์ ทุกรุ่นพุทธคุณเปี่ยมไปด้วยด้านเมตตา มหาเสน่ห์ มหาลาภและมหานิยม พระเครื่องที่ท่านสร้างผู้คนต่างแสวงหา เพื่อมีไว้บูชาและอยู่ในการครอบครอง เป็นที่ปรารถนาของผู้คนในภาคตะวันออก พระเครื่องที่หลวงปู่เฮียงท่านได้สร้างไว้ ท่านได้ผสมผงพุทธคุณเก่าในมวลสาร การสร้างวัตถุมงคลของวัดอรัญญิกาวาสที่นับว่าโด่งดัง หลวงปู่เฮียงได้เริ่มสร้างวัตถุมงคลครั้งแรก เมื่อปลายปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ โดยมีพระใบดีกาแฟ้มอภิรโต เป็นผู้ดำเนินงานในการจัดสร้าง ผงพุทธคุณที่ใช้เป็นมวลสารในการสร้าง เป็นของพระเกจิอาจารย์ชื่อดัง ในยุคห้าเสือเมืองชลบุรีรุ่นแรก ที่ได้ปลุกเสกและอธิษฐานจิตเอาไว้ หลวงปู่เฮียงท่านได้เก็บสะสม ตั้งแต่เมื่อท่านเริ่มร่ำเรียนวิชา เป็นส่วนผสมในการสร้างพระเครื่องของท่าน โดยผงพุทธคุณเก่าดังกล่าว เป็นของยอดพระเกจิอาจารย์แห่งยุคในอดีตอาทิเช่น พระวรคุณยานมุนี หลวงพ่อแก้ววัดเครือวัน จังหวัดชลบุรี พระครูชลโท ปมะคุณมุนี หลวงพ่อเจียมวัดกำแพง จังหวัดชลบุรี หลวงพ่อโตวัดเนินสุทธาวาส จังหวัดชลบุรี หลวงปู่ผู้วัดนอก จังหวัดชลบุรีเป็นต้น ด้วยอำนาจความเข้มขลังของผงพุทธคุณเก่า มีส่วนเสริมให้วัตถุมงคลของหลวงปู่เฮียง เกือบทุกรุ่นถูกบูชาไปอย่างรวดเร็ว พระวรพรตปัญญาจารย์ หลวงปู่เฮียงปุณณัตฉันโท วัดอรัญญิกาวาสจังหวัดชลบุรี ท่านได้มรณภาพจากไปอย่างสงบ เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนพฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด เวลา สิบเก้านาฬิกาห้าสิบนาที ณ โรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวี ณ ศรีราชา สิริอายุรวม เจ็ดสิบ ปี สี่สิบเจ็ด พรรษา ประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง แม้หลวงปู่เฮียงท่านจะละสังขารจากไปนานแล้ว แต่ชื่อเสียงและเกียรติคุณของท่าน
จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ในคลิปต่อไป ทางเราจะนำเสนอเรื่องอะไรอย่าลืมกลับมารับชมกันใหม่นะครับ เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามและกดปุ่มกระดิ่งให้แจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปมาใหม่จากทางเรานะครับ